สรุปการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนเมษายน พศ 2568 ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายอิทธิ ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อขยายศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และข้าวคุณภาพดีแบบยั่งยืนภายใต้โครงการสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ณ โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ โดยนายพีรพันธ์คอทองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร และนายวีรศักดิ์บุญเชิญรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนำทีมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ร่วมให้การต้อนรับ และจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้เรื่องธนาคารท่อนพันธุ์มันสำปะหลังจังหวัดชัยภูมิ และการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการ มูลค่าสูง และได้มอบหมายให้นายวีรศักดิ์บุญเชิญรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีอานัท ภูลา ผู้อำนวยการกองแผนงานนำทีมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ร่วมให้การต้อนรับ และจัดแสดงนิทรรศการให้ความรู้ณโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ นายวีรศักดิ์บุญเชิญรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ติดตาม และให้คำปรึกษาพร้อมเสนอแนะแนวทางการดำเนินการโครงการส่งเสริม และพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ กล้วยหอมทองหมู่ที่ 7 ตำบลถ้ำวัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ นายธงชัยโอฬารพัฒนชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองม่วนซื่นรื่นเริงต้อนรับสงกรานต์ จัดโดยบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ร่วมกับจังหวัดชัยภูมิ และสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ณ แปลงส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกถั่วเหลืองด้วยเครื่องจักรกลครบวงจรของนางบัวโฮมสาริพันธ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ นายธงชัยโอฬารพัฒนชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานอาสาสมัครเกษตรจังหวัดชัยภูมิ เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน และการบูรณาการกับหน่วยงานภาคีณห้องประชุมข้าวเจ้าสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ เกษตรชัยภูมินำเกษตรกรแปลงใหญ่ส้มโอหมู่ที่ 9 ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ อบรมและศึกษาดูงานการผลิตส้มโอนอกฤดู และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากส้มโอ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง ณ แปลงนายอำนวยคุ้มชนะสวนส้มโอลุงผ่อนอำนวยตำบลท่าชัย อำเภอเมืองชัยนาท และแปลงใหญ่ส้มโอขาวแตงกวาตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เกษตรชัยภูมิร่วมกับไทยเรนจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการขยายพันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังให้แก่เกษตรกร ในการสนับสนุนการขยายพันธุ์ต้านทานมันสำปะหลังด้วยระบบน้ำหยด เพื่อพัฒนาการผลิตมันสำปะหลัง โดยอาศัยองค์ความรู้เทคโนโลยีและเทคนิคที่เหมาะสม ยกระดับการผลิตมันสำปะหลังให้ยั่งยืนตลอดห่วงโซ่มูลค่า และขยายแหล่งพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลัง ณ ห้องประชุมข้าวเหนียวสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ เกษตรชัยภูมิติดตามและเฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืชหนอนหัวดำมะพร้าว โดยให้คำแนะนำเกษตรกรในการป้องกัน และกำจัดตามหลักการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน และมอบแมลงศัตรูธรรมชาติแตนเบียนบาคอน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปล่อยในแปลงมะพร้าว เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดในพื้นที่ เกษตรชัยภูมิจัดกิจกรรมต้อนรับข้าราชการบรรจุใหม่จำนวน 3 ราย ในตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดูแล และพัฒนาข้าราชการบรรจุใหม่ DOAE Onboarding Program โดยนางสาวกังสดาลชาตกุลเกษตรจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวต้อนรับพร้อมให้คำแนะนำแนวทางในการดำเนินงาน และสร้างกำลังใจในการเริ่มทำงานก้าวแรกกับกรมส่งเสริมการเกษตรณห้องประชุมข้าวเหนียวสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ